ถ่ายบนรถให้ดูนะครับ เราถ่ายบนรถกัน เอาให้ดูกันชัดๆนะครับว่าการทำงาน ครับจะเป็นยังไง ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube M Channel ครับ วันนี้นะครับจัดส่งสินค้านะครับเป็นค่าติดผานรถไถ คูโบต้า 4018 นะครับ 40 แรงนะครับ โครงผานเป็นของ JMT นะครับเจริญมอเตอร์นะครับ ก็ลูกค้าก็ อยู่บ้านเดียวกันกับท่านก่อนนะครับที่ผมมาจัดส่งนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถ 40 แรงนะครับจัดรุ่น 40 แรงให้นะครับ เป็นอุปกรณ์ตรงรุ่นนะครับกับหูยึดแบบนี้เลยนะครับเจริญมอเตอร์นะครับตัวยึดแผ่นตัวนี้จะใหญ่กว่า รุ่นของคูโบต้านะครับมาตรฐานนะครับตัวนี้จะค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีนะครับ มีตัวด้านล่างนะครับเป็น สันกระดูกแบบนี้นะครับเราก็ ทำอุปกรณ์มาตรงรุ่นเลยนะครับก็สามารถยึดได้เลย เดี๋ยวมาดูประกับตัวล็อกกันนะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นประกับตัวล็อกนะครับนี่ ที่เราทำมาเพื่อไม่ให้มันขยับเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ก็ยึดติดกับ เนี่ยโครงผานแบบนี้เลย นี่ครับ ก็จะสามารถยึดติดได้เลยนะครับเดี๋ยว เราน่าจะได้ลองไถดูนะครับ อันนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับเดี๋ยวมาดูการติดตั้งกันเลยนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ ตัวนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่เราจัดเตรียมมานะครับลูกค้าแจ้งว่าเป็นรถ40แรงนะครับ นี่ครับ40แรงนะครับ แต่ว่าลูกค้านะครับ เปลี่ยนเป็นใบผานพิเศษนะครับซึ่งลูกค้าสั่ง ในส่วนของทางโรงงานที่ผลิตนะครับ เป็นโครงผาน JMT เจริญมอเตอร์นะครับซึ่งเรา ได้ทำเอาตัว40แรงนะครับมาเทียบแล้วนะครับ ซึ่งไอ้ขายึดของเรานะครับนี่ ตัวนี้นะครับจะแคบนะครับแคบกว่าไอ้ตัวเพจตัวนี้นะครับนี่ เพจตัวนี้จะ เท่ากับ ตัว50แรงนะครับ ก็คือใบผานเขาใหญ่นะครับใบผานใหญ่ ขนาดขาเขาก็ต้องยาวกว่า ไอ้ตัวของ40แรงของเรานะครับก็เลย ลูกค้าก็เลยติดเป็นตัว50แรงเลยนะครับเพื่อจะ ให้ใช้งานได้ตรงรุ่นนะครับซึ่ง50แรงก็ติดได้นะครับแต่ว่า คือเขาจะโผล่ออกมาอีกนิดนึงเนี่ยไหมครับ เขาจะโผล่ออกมาฝั่งขวาอีกนะครับเพื่อจะ เก็บในส่วนของการสาดของ ก้อนไถออกมาอีกฝั่งขวาอีกเพิ่มอีกนะครับเพราะว่าไอตัว50แรงเรามันจะยาวกว่าตัว40แรงนะครับตัว40แรงจะยาวอยู่170เซนติเมตรนะครับตัวนี้จะยาว180เซนติเมตรนะครับก็ยาวขึ้นมา10เซนนะครับก็ สามารถติดกับตัว40แรงได้เลยนะครับเพราะว่าลูกค้าเป็นผาน special ก็คือเป็นใบ24นิ้วนะครับแต่ว่าตัวรถเป็น40แรงนะครับก็ จะติดกับตัว50แรงนะครับซึ่งราคาจะต่างกันอยู่500บาทนะครับเพิ่มขึ้นนะครับก็เราก็ทำการติดตั้งให้นะครับเพื่อจะได้ใช้งานให้ตรงรุ่นนะครับเดี๋ยวมาดู ตอนที่เราทดสอบ ก็ตัวนี้ก็สามารถใส่กับ50แรงได้เลยนะครับเพราะว่าระยะขาการกดนะครับก็เท่ากันนะครับ เพราะว่าเราอ้างอิงจากใบผานนะครับ ตอนนี้เราก็ เอาคาดลงแล้วนะครับนี่ที่ผมบอกว่า รุ่น50แรงกับ40แรงนะครับจะใส่กันไม่ได้นะครับก็คือระยะขาที่มันยาวกว่า รุ่น40แรงนะครับตัวนี้ใบผานเป็นของ เป็นของ50แรงนะครับ24นิ้วนะครับระยะขาก็จะอยู่ที่ในระดับคำนวณของทางร้านนะครับว่าผาน24นิ้วขาต้องยาวประมาณไหนนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้40แรงขาระดับขาจะอยู่ในสูตรคำนวณของ22นิ้วนะครับซึ่งจะมาติดตั้งกับ24นิ้วเนี่ยจะทำให้ขาการกดรอยนะครับ ซึ่งการกดรอยก็คาดแล้วจะไม่เรียบนะครับก็ตั้งก็จะลงแค่ฟันนะครับการกดจะไม่ลงนะครับก็ เราก็ทำการตั้ง ติดตั้งนะครับในส่วนของ50แรงให้ลูกค้าเพื่อจะได้ตรงกับสเปคของผานไถนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งแบบนี้นะครับนี่ ก็ติดตั้งได้นะครับตัวนี้ก็หูยึดก็จะตรงตำแหน่งเลยข้างล่างก็มีสันกระดูกก็เราก็จะเตรียม ในส่วนของประกับให้นะครับ พอยกขึ้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ และส่วนฝั่งนี้ก็จะโผล่ออกมานิดหน่อยนะครับนี่ โผล่มานิดหน่อยนะครับ ประมาณเพราะว่ามันยาวกว่าการ10 เซนนะครับ ก็ใช้งานได้ครับ ติด50แรงก็ได้นะครับติด40แรงก็ได้ นู่น50แรง50แรงก็มีนะครับเนี่ย ดงเลยนะครับดงคูบูต้า3คันนะครับ เดี๋ยวเราก็ติดตั้งเดี๋ยวมาดูตอนไถนะครับ นี้เราอยู่ที่ อำเภอสูงเนินนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นการจัดส่งค่าติดผานรถไถเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ เป็นเจ้าคูโบต้า4018นะครับ ตัวนี้ก็เป็นผาน special นะครับคุณพ่อแกสั่งเป็นตัว40แรงนะครับพอมาถึงหน้างานแกก็แจ้งว่าเป็นตัวผานแกสั่งพิเศษจากโรงงานนะครับเป็นใบ24นิ้วนะครับซึ่งผาน40แรงนะครับใบของเขาจะอยู่ที่22นิ้วนะครับก็เลยทำให้เรานะครับได้ติดตั้งเป็นตัว50แรงให้นะครับเพื่อจะ เข้านะครับ ในส่วนของผานไถได้พอดีนะครับ เพราะว่าเราตั้ง center ผานไถนะครับ ตาม ในส่วนของใบผานนะครับ ถ้าใบผาน 22 นิ้วนะครับ ระดับขาก็จะอยู่ในส่วนของสูตรของทางร้านก็จะอยู่ในระดับ 22 นิ้วครับ แต่ตัวนี้ใบผาน 24 นิ้ว ก็เลยทำให้เรานะครับ เปลี่ยนสเปคนะครับ เป็นตัวใส่ตัว 50 แรงก็ใส่ได้นะครับ ใส่ได้ครับ เพราะว่าเราอ้างอิงจากใบผานนะครับ ก็ตอนนี้เราทดลองอยู่ครับนี่ ดินแข็งเลยนะครับนี่ ดินอยู่จังหวัดนครราชสีมาฝนไม่ค่อยตกนะครับ เมื่อคืนนี่ก็พอตกพอเปียกๆนะครับ ก็พอดีเลยในการไถเนี่ย จะอยู่ประมาณนี้ครับ ฝั่งนี้ไม่ได้วางคาดนะครับนี่ ก็เป็นป่ามันป่าอ้อยนะครับ ไร่มันไร่อ้อยนะครับ ก็เราไถปรับพื้นที่ก็วางคาดแบบนี้ก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ก็เรามีทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 50 แรงนะครับ 40 แรง 50 แรง 36 แรง 47 แรงนะครับ เราก็มีพร้อมจัดส่งนะครับ ตอนนี้ก็มีสต็อกเลยนะครับ ใครที่สนใจอยากจะได้ก็โทรมาเลยนะครับ รับประกันนะครับในการกดนี่กดแบบ นิ่มๆเลยนะครับ ไม่หนักรถแน่นอนนะครับ ก็เราสามารถปรับระดับได้4ตำแหน่งนะครับ นี่ครับ เราสามารถปรับระดับได้4ตำแหน่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหว่านข้าวหว่านข้าวโพดนะครับ หรือว่าจะเป็นไร่มันไร่อ้อยนะครับ ก็ สามารถปรับระดับพื้นที่ได้ โดยใช้คาดเลย เราไม่ต้องไปใช้โรตารี่ ไม่ต้องถอดเข้าถอดออกนะครับ ใครที่มี ผานไถอยู่แล้วนะครับ อยากจะได้คาดเพิ่มเติมนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ 0887478136 นะครับ ช่างเอ็ม ส.เจริญการช่าง ครับผม ก็เนี่ยการทำงานของคาดนะครับ เราก็จะกดตามที่เราตั้งนะครับ เราจะตั้งฟันนอนก็สามารถ ปรับระดับได้4ตำแหน่งนะครับ ก็นี้เลยครับนี่ ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพครับ ถ้าในส่วนของขาของเขาอยู่ในตำแหน่งที่เรา เซตมาจากโรงงานนะครับ ก็ขา22นิ้วก็คาดก็จะอยู่ใน22นิ้ว ถ้าเป็นขา24นิ้วก็จะอยู่ในระดับ24นิ้วตามโรงงานที่เราตั้งมาตรฐานก่อนผลิตคาดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายบนรถให้ดูนะครับ เราถ่ายบนรถกัน เราให้ดูกันชัดๆนะครับว่าการทำงาน ครับจะเป็นยังไง นะครับก็ สวยงามแน่นอนครับ นี่ครับ ลูกค้านะครับเห็นการใช้งานของอีกท่านหนึ่งนะครับก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันนะครับแกก็เลยสนใจนะครับก็เข้าไปดูในเพจ เอ็ม ส.เจริญการช่างเรานะครับก็ได้ทำการติดต่อแล้วก็สั่งซื้อนะครับ ถ้าเป็นรุ่น40แรงนะครับราคาจะอยู่ที่ 7,000 บาทนะครับไม่เกิน200กิโลเราจัดส่งก็บวกเพิ่มอีก500บาทเป็น 7,500 บาทนะครับ แล้วก็รุ่น50แรงนะครับ50แรงใบผาน24นิ้ว ราคา 7,500 บาทนะครับไม่เกิน200กิโลนะครับมีบวกเพิ่มอีก500บาทนะครับรวมเป็น 8,000 บาทนะครับแล้วก็รุ่นใหญ่ Ford New Holland เรามีหมดนะครับผาน26นิ้วก็มีนะครับแล้วก็โครงผาน เป็นผาน special นะครับ7ใบเราก็มีนะครับ ส่งต่างจังหวัดได้หมดนะครับ ทั่วประเทศไทยนะครับ ในการปลูก เกษตรกรนะครับช่วย ลดต้นทุนนะครับ เราไม่มีโรตารี่นะครับเรามีผานไถอยู่แล้ว เราก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับเนี่ย ในการปรับพื้นที่นะครับดูนะครับ เรียบนะครับผมเนาะมาดูฝั่งที่เราไม่ได้วางคาดนะครับ นี่ครับ ฝั่งที่เราไม่ได้วางคาดนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับก็ช่วยเกษตรกรที่คนไม่มีที่ใครไม่มีรถโรตารี่นะครับก็สามารถใช้คาดแทนได้เลย เรามีผานไถอยู่แล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับก็ใครที่สนใจก็โทรมาที่เบอร์ 088-747-8136 นะครับช่างเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ ก็ คลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเอาไว้แค่นี้นะครับฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับกดติดตามในช่องในเพจนะครับช่อง M Channel นะครับในเพจก็เพจ Facebook M ส.เจริญการช่างก็เข้าไปดูรีวิวการจัดส่งสินค้าได้เลยนะครับ ก็ ฝากเอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ